สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวินาดาจันรอดจะมาตอบคำถามค่ะ อุณหภูมิลดลงทำให้อากาศหนาวขึ้น
ครับผม
ให้ลมแรง
อากาศในฤดูหนาวของประเทศไทยมีลักษณะอย่างไรคะ
แม่คะนิ้ง เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่าน้องชนนท์ครับ อากาศในฤดูหนาวของบ้านเราเป็นแบบไหน
มันมีแบบหมอกด้วยครับ
มีหมอกแล้วอากาศมันเป็นไงครับ
อากาศมันเย็น
เย็น แล้วก็มีอะไร
แม่คะนีเออแม่คะ
แม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งคล้ายๆน้ำแข็งเกาะตามต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็จะมีอะไรอีกมีอะไรหนาๆตอนเช้าอ่ะ มีน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำน้ำน้ำฝน
น้ำค้าง
น้ำค้าง
มีน้ำค้างหนา
น้ำค้างหนา
อากาศเย็น
อากาศเย็น
แล้วเราก็จะเป็นไง
แล้วเราก็จะหนาว
หนาวแล้วเราต้องเอาอะไรมาใส่
เออชุดกันหนาว
โอเค
บ๊ายบาย
สภาพอากาศใน ฤดูหนาวในประเทศไทยเป็นยังไงคะตอนนี้
มันมีหมอก
มีหมอก
ใช่ แล้วก็อุณหภูมิมันต่ำลงมันก็กลายเป็นฤดูหนาว
อือฮึยังไงต่อ
มีแม่คะนิ้งติดอยู่ตามต้นไม้
หรอที่ไหนคะภาคไหนแม่คะนิ้งอะ
ภาคประเทศไทย
ภาคประเทศไทย ภาคเหนือใช่ไหม
ใช่
ภาคเหนือของประเทศไทยใช่ไหมคะ อากาศหนาวเนาะโอเค เคยเห็นแม่คะนิ้งไหมลูก
เห็น
เคยเห็นเห็นที่ไหน
เห็นที่ตามบ้านปู่เลย
อ๋อ
ค่ะหนูชื่อพิงกวินนะคะ วันนี้จะมาอธิบายนะคะว่า ตอบคำถามนะคะว่า ประเทศหน้าหนาวของ ที่ประเทศไทยนะคะเป็นยังไงนะคะ
หน้าหนาวของประเทศไทย
หน้าหนาวของประเทศไทยเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย อันแรกนะคะ ก็อุณหภูมิต่ำลงลมเย็นๆพัดผ่านนะคะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นประเทศเหนือก็จะเป็น
ภาคเหนือ
ภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นแม่
แม่คะนิ้ง
แม่คะนินนะคะ
อากาศของประเทศไทยในช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวอากาศประเทศไทยเป็นยังไงครับ
เป็น เย็นหนาวครับ
อ่าเย็นเย็นหนาวหนาวเนาะโดยเฉพาะภาคอะไรครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือครับ
โอ้ภาคเหนือนะครับอ่าแต่ว่าประเทศไทยของเราไม่มีอะไรครับลูก
ไม่ไม่มีหิมะหิมะมีแต่ประเทศอังกฤษครับ
มันมีอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
ต่างประเทศ
ครับผมแต่ว่าประเทศไทยเรามีอะไรแทนครับ
มี
มีแม่คะนิ้งใช่ไหมครับ
แม่คะนิ้ง
อ๋อครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
อย่างไรบ้างคะ
โอเคบ๊ายบายครับผม
มีเอ่ม
อากาศเป็นยังไง
อากาศหนาว
อากาศหนาว แล้วไงอีก เวลาไปเที่ยวภูเขาเราจะเห็นทะเลอะไร
ทะเลหมอก
อ๋อทะเลหมอก แล้วจะมีเหมือนแบบ มีอะไรเกาะอยู่บนใบไม้นะแม่อะไรนะ
เอิ่ม
แม่อะไร
เย็นลมครับ
ครับแล้วยังไงอีกนะ
และมันก็จะมีลม มีหมอก
มีอะไรอีก
แล้วก็มีน้ำค้าง
ครับ แล้วถ้ามีหมอกเยอะๆ เราจะเรียกว่าอะไร
ทะเลหมอกครับ
แล้วถ้าน้ำค้างไปเจออากาศเย็นจัดๆอ่ะมันจะกลายเป็นอะไรนะ
แม่คะนิ้งครับ
แม่คะนิ้งมันเป็นยังไงอ่ะ
แม่คะนิ้งมันก็จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งครับ
นะครับ
และมันก็จะติดอยู่กับใบไม้ครับ ขอบคุณครับ ผมจะมาทำ
กิจกรรมท้ายบท
กิจกรรมท้ายบท
เด็กๆคิดว่าทำไมเจ้างูจึงหมุนได้
เกิดเกิดจากความร้อน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไฟจุดเทียน
อ่าโอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คุณครับ ชื่อเล่นชื่อโค้ชครับ
โค้ชครับทำไมงูถึงหมุนได้ครับ
เพราะว่าความร้อนขึ้นไปบนในอากาศค่ะ แล้ว
ครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
น้องชื่อจันนงนะครับ
จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
งูทำไมถึงหมุนได้ครับ
เออเพราะเพราะไฟ เออเพราะไฟ ไฟ
มันมีอะไร
เพราะไฟมันสามารถ เออสามารถสามารถเอากระดาษถ้าแล้วมันก็จะบินขึ้นสูง
อ่า เพราะอะไร เพราะไฟมันมีความร้อน
เพราะไฟมันมีความร้อน
ความร้อนลอยตัวขึ้นสูง
ไฟร้อนไฟขึ้นสูง
อ่าทำให้
ทำให้
งูหมุนได้
กิดดูใช่ไหมคะเอ๊ะการทดลองเมื่อกี้ที่น้องกิดดูใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมงูถึงหมุนได้
เพราะมัน
จากไหนคะ
ความร้อน
ความร้อนจากไหน
เราจุดเทียน
จากเทียนที่จุดใช่ไหม
เราจุดก็เราจุดเทียนมือมันก็เลยหมุนได้
เลยทำให้เป็นไง
มันก็เลยหมุนได้
เลยทำให้เป็นไง งูมันเป็นไง
หมุนได้
หมุนได้ใช่ไหมโอเค
ครับ
น้องจีเอ็มครับ
ครับ
จากการทดลองงูหมุนได้ยังไงครับ
เพราะว่าถ้าเทียนไง คะน้ำเทียนมันจะทำให้เกิดความร้อนครับและความร้อนมันก็ร้อนขึ้นสู่อากาศและมันทำให้งูหมุนได้ไงครับ ให้ ให้ทุกท่าน ใส่เสื้อกันหนาวถุงมือกางเกงขายาว ผ้าพัน
สวัสดีครับน้องชื่อชานนท์ครับวันนี้น้องชานนท์จะมา
เอ่อบอกวิธีการดูแลตัวเองในช่วงฤดูหนาวค่ะ น้องชานนท์ดูแลตัวเองอย่างไรคะ
เออใส่ใส่เสื้อเออใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงแขนยาว
ใส่กางเกงขายาว
ใส่รองเออใส่ใส่ถุงเท้าใส่ผ้าพันคอ แล้วก็ แล้ว แล้วก็กินน้ำอุ่นๆ
สวัสดีครับ
ครับเจบอกวิธีการดูแลสุขภาพในฤดูหนาวสิครับ
ได้เลยครับ ก็คือ คือเราให้ให้ใส่ ใส่ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว และก็ถุงเท้า แล้วก็ถุงมือ แล้วก็ผ้าพันคอครับ และตอนป่วยเราก็ต้องไปหาหมอครับ บ๊ายบายครับ
จะมาตอบคำถาม
อ่าน้องกิตลองบอกสิคะว่าวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองในฤดูหนาวเนี่ยทำยังไงเอ่ย
ใส่เสื้อกันหนาวกินน้ำชาอุ่นๆ ถ้าตัวเย็นๆต้องไปหาหมอ
ถ้าตัวเย็นไปหาหมอ
ใช่
ถ้ามีอาการเจ็บป่วยใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องไปไหนคะ
หาหมอ
หาหมออ่าเนาะโอเคครับ
น้องไนท์คะ น้องไนท์มีวิธีดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาวยังไงคะ
กินน้ำเยอะ
อ่ะดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารยังไงนะอ่ะกินข้าวบ่อยๆ ทานอาหารให้ครบอะไร
ๆ ให้ครบครบ
ครบห้า โอเคค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงแขนยาว
ใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาวใช่ไหมคะ
เด็กชาย ไปไป พัดนะครับ แล้วผมก็จะมาทำกิจกรรม
ตอบคำถามท้ายบท
ตอบคำถามท้ายบท
คำถามท้ายบทมีว่าเด็กๆ บอกวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองในฤดูหนาวป๊อบบี้จะทำยังไงครับ
สวมผ้าพันคอ
แล้วก็อะไรคะ
สวม กางเกงขายาว
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็สวม เสื้อแจ็คเก็ต
โอเคครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จี เอ็ม บอกผักผลไม้ที่อยู่ในฤดูหนาวให้คุณแม่ฟังหน่อยสิคะ
ได้ครับ เริ่มจากผักก่อนเลยครับกะหล่ำปีครับบรอกโคลีครับ และก็กวางตุ้งครับและก็สตรอเบอรี่ครับ
เอ๊ะอันนั้นคืออะไรครับ
และ
ผลไม
ผ้ลไม้ครับก็และก็กลายเป็นสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ลส้มและก็องุ่นครับ
แล้วน้อง จี เอ็ม ชอบอะไรครับ
แอปเปิ้ลขาว ส้มเจมก็ชอบครับ
ครับ
องุ่นเจมเคยกินแต่มันไม่ค่อยอร่อยสตรอเบอรี่เจมก็เคยกินมันก็ไม่อร่อยมันเปรี้ยวสตรอเบอรี่อะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิยดาจันรอดจะมาตอบคำถามค่ะ
บ๊ายบายครับ
ผลไม้ในฤดูหนาว ส้ม แอปเปิ้ล องุ่น สตรอเบอรี่ อะโวคาโด ผัก กะหล่ำปี บรอกโคลี
ครับผมชื่อเด็กชายศรี
ผักสลัด
วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม
บ๊ายบาย
อ่ะเนาะน้องกิตไหนลองบอกชื่ออ่าชื่อผักผลไม้นะคะที่ออกผลฤดูหนาวอ่ะ
โอเคเอาผลไม้ก่อนนะ
โอเค
ที่หนูเคยกินก็มีสตรอเบอรี่ องุ่น ส้มแอปเปิ้ลทีนี้มาผัก
<laughs> อ่าต่อไปผัก
ผัก มี มีผักชี ผักคะน้า แล้วก็แครอทบรอกโคลีผักกาด
อืมมีกะหล่ำปีไหม
มี
กะหล่ำปีด้วยใช่ไหมอ่าโอเคเนาะเป็นไงเราทานผักทำให้ร่างกายเป็นไงคะ
แข็งแรง
ผลไม้มีวิตามินอะไร
มีวิตามินซี
นี่ค่ะ
โอเค
นะคะ
ทำไมคะ
วันนี้จะมาตอบคำถามของครูเก่งนะคะไปกันเลย คือคำถามมีอยู่ว่า ให้หนูบอกชื่อผลไม้ทุกๆวันนะคะ หนูจะตอบ
ผักผลไม้ที่เกิดที่
ว่า ผักผลไม้ที่เกิดที่มี
มี ที่มีอยู่ในฤดู
ฤดูหนาว
หนาว
อันแรก ถ้าเป็นผลไม้ก็นะ ก็มีแอปเปิ้ล องุ่น ชมพู่ แล้วผักนะคะก็มี กะหล่ำ บรอกโคลี นะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็น แครอทนะคะ บ๊ายบาย
ผักและผลไม้ที่ ออกผลในช่วงฤดูหนาว เริ่มจากผักก่อนมีผักอะไรบ้างครับ
เออมีมีบรอกโคลีครับ มีเออแล้วก็มีผักกาดหอมครับ แล้วก็แล้วก็ เออแล้วก็มีสลัดผัดครับ แล้วก็มีกวางตุ้งครับ
อ่าแล้วยกตัวอย่างผลไม้ในช่วงฤดูหนาวครับ
เออมีมีเออมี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 ส้มครับ
อ่าอะไรอีก
มีกล้วยครับ
กล้วยไม่ใช่ครับ
เออแล้วก็มีองุ่นครับ
อืม
แล้วก็
ส
มี
ส
มี
สอะไรสตออะไร
สตอรี่
อะไรอีก
แล้วก็มีเออ
ลูกสาอะไร
ลูกลูกสาลี
สาลี่
สาลี่
อะโวคาโด
อะโวคาโด
แล้วอะไรลูกพลับ
โลกพับ
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับบ๊ายบาย
อ่าแล้วอะไรอีกครับ
รองเท้า
รองเท้ารองเท้าแล้วก็มีถุงอะไร
ศูนย์ศูนย์อะไร
เรียกว่าถุงอะไร
เขาเรียกว่า
เนี่ยถุงอะไร
ถุงกระเป๋า
ถุงมือ
ถุงมือ
แล้วมีอะไรอีก
แล้ว เออ
กางเกงขายาว
ขายาวบ๊ายบาย ผลงานเยี่ยมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเยี่ยมจะเล่นให้ดูครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับอันนี้ผลงานของนายครับผลงานของนาย ชื่อว่าคุณลุงแสนใจดีครับ
อ๋อเป็นลุงอะไรครับเนี่ย
เป็นเป็นลุงซันตาคลอส
ครับไหนลองทำโยกเยกให้ดูหน่อยครับคุณลุงซันตาคลอส อ่าหันมาให้เห็นด้วยครับ อ่าโยกเยกโยกเยกโยกเยกได้ด้วยโอเค